ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยกับชาวราศีตุลกัน ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีตุลและราศีอื่นๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะได้เอามาคำนวณเราจะใช้ดวงดาวต่างๆนั้นได้มากัน เอามาทำเอามาคำนวณให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงต่อไปนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างภายในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ยกตัวอย่างจะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีตุลมีการเปลี่ยนแปลงท่านจะได้งานใหม่ๆทำในช่วงนี้ท่านเคยทำงานมานานในงานเก่าๆนั้นอาจจะมีการเบื่อหน่ายหรือว่ามีการท้อแท้อาจจะมีการอยากเปลี่ยนงานในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ดาวพระศุกร์เข้านั้น เข้าสู่ในราศีกรกฎนั้นก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคนอยากจะย้ายงานก็จะได้ย้ายหรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนงานก็จะเป็นความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าท่านอยากได้อะไร ชาวราศีตุลก็ย่อมทำได้ในช่วงนี้บางคนไปสมัครงานก็จะได้งานใหม่ๆทำบางคนนั่นไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่า งานรัฐบาลก็จะมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีๆมีคนคอยนำพาให้ดวงชะตาของท่านไปในสิ่งที่ดีๆเงินทองก็จะหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลนั้นท่านจะไม่ค่อยเดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้ผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาจะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใสในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการค้าขายหรือว่าการ ลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย เรียกว่าหาไม่ยากทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานถึงท่านจะออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็จะมีความสุขเพราะว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านเป็นคนที่มีความบุกเบิก มีความมนะอดทนท่านเป็นคนลุยงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา งานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องทำได้ทั้งนั้นเพราะว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่า ชอบลุยงานอยู่แล้วการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีตุลนั้นท่านจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกด้วย ทำอะไรก็เจ้านายก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวก็แล้วแต่ท่านก็สามารถทำได้ทั้งนั้นในเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการงานในช่วงต่อไปนี้จะมีงานทำที่ดีจะมีงานที่โดดเด่นทำแล้วจะมีชื่อเสียงด้วยทำแล้วจะมีคนคอยนิยมยกย่องท่านท่านจะไม่มีการที่เรียกว่าตกอับหรือว่าอาภัพอะไรทั้งนั้นทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือแต่ท่านระวังการทำงานรวมกันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นแต่หากว่ารวมกันหลายคนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีการพูดการจาในช่วงนี้ก็อีกเช่นเดียวกันจะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังคำพูดเราพูดไปแล้วคำพูดของเรานั้นจะเป็นเจ้านายของตัวเรา ทำให้ตัวเรานั้นถ้าหากว่าเราพูดดีก็จะดีถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีก็จะเป็นภัยกับตัวของเราเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าเรารู้อะไรไว้ ก็ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะบ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเรา มัววุ่นวายอยู่กับเรื่องของคนอื่นเราอาจจะเดือดร้อนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการ ไปวุ่นวายกับคนอื่นเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้สิ่งดีๆก็มีสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีการใช้เงินใช้ทอง อีกเช่นเดียวกันในช่วงของระยะนี้ท่านประหยัดอดออมไว้บ้างจะเป็นการดีจะหยิบจับใช้จ่ายอะไรให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจะทำให้ตัวเรานั้นต้องเดือดร้อนได้ในภายหลังเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังประหยัดไว้การงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้หรือว่าให้ท่านเลื่อนผ่านไปสิ่งไหนที่ดีก็ให้ท่านเก็บคิดเอามาพิจารณาในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านหยิบจับอะไรทำอะไรมักจะเปิด เกิดผลกับตัวของท่านทางนั้นการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าโชคลาภกำลังมาโชคดีก็กำลังมีเข้ามาหาท่านให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกำลังมาแรงท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีภูมิต้านทานที่ดีในช่วงนี้ท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยเพราะภูมิต้านทานของท่านดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของคนสูงอายุอาจนี้อันนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการไม่สบายติดเมื่อติดขัดปวดเมื่อยหรือว่าอาจจะมีการโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุจะทำอะไรให้ท่านระมัดระวังการเดินการเหินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้สำหรับท่านสูงอายุให้ท่านระมัดระวังการลื่นล้มหรือว่าการเท้าแพลงอาจจะมีการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดน่องอันนี้ท่านระวังไว้อีกอย่างหนึ่งโรคเก่าๆโรคประจำตัวที่ติดเนื้อติดตัวมาอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ บางทีบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรืออาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันในท่านระมัดระวังไว้สำหรับสำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้การกินการอยู่อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการท้องไส้เสียหรือว่าอาหารปิ่นเป็นพิษนั่นนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุ ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้ไปทางไหนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระมัดระวังไว้บางคนนั้นก็ อาจจะไปเจอเจอกับอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะไปเจอเจอกับสิ่งที่ไม่ดีจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านจะคบใครในช่วงนี้ท่านระมัดระวังเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขา บางคนก็คิดดีกับเราบางคนก็คิดไม่ดีบางคนก็พูดจาไม่ดีท่านระมัดระวังไว้อย่าใจร้อนถ้าหากว่าเราใจร้อนและจะทำให้ตัวเรานั้นเดือดร้อนได้ ในช่วงของวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้จะพูดจะจาจะทำอะไรก็ให้ท่านอยู่ใน ในที่เรียกว่าอารมณ์ดีๆใจเย็นๆไว้ ถ้าหากว่าใจร้อนเดี๋ยววุ่นวายทำให้ตัวเราเดือดร้อนได้การงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งของไหน สิ่งไหนที่ดีก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลการงานก็ถือว่ามีโอกาสได้ดีๆท่านสมัครงานอะไรกับใครไว้ก็จะมีโชคมีลาภได้ไปทำในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราษฎร์งานอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จกับตัวของท่านทางนั้นท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำสำหรับท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพูดจาหรือว่ามาหว่านล้อมตีสนิทฝากตัวเป็นแฟนก็มีในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเรายังไม่พร้อมยังไม่คิดที่จะมีคู่ก็ให้ท่านปฏิปฏิเสธไปก่อนหรือว่าอย่าเพิ่งไปตกลงปลงใจอะไรกับใครในช่วงนี้การที่เราจะตัดสินใจมีคู่ครองก็เลือกดูให้ดีๆเสียก่อนเราตัดสินใจไปแล้วรู้สึกว่าถ้าหากว่าดีก็ดีถ้าหากว่าไม่ดีเราจะผิดหวังไปตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีคู่ครองให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจแต่สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงของเดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขทำอะไรก็มีความ <coughs> สนุกสนานสุขสันต์ลื่นเริง ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นจะยั่งยืนถาวรมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองกันอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี